ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มี
บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายตา
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันเรื่อยไป
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปเดี๋ยวผมจะพามาพบกับการทำงานของก้องห้วยไร่นะฮะในวันที่ แตกต่างจากเดิมคราวที่แล้วเราไปนั่นเขาเพิ่งเข้ามาในกรุงใหม่ๆกับเพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะฮะเพราะว่าน้องชายผมวันนี้เขาดังระเบิดระเบ้อดัง
ครับ
จนแบบไม่มีใครไม่รู้จักก้องห้วยไร่แล้วในนาทีนี้เนาะ
โอ้โหก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็ <laughs> มีคนรู้จักก็ดีใจครับขอบคุณที่เปิดรับนะครับ
อืม อืม ครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมถามเรื่องการทำงานหน่อยเป็นยังไงบ้างก้องแตกต่างจากวันที่ไสว่าสิบ่ถิ่มกันพึ่ง2
ครับ
ล้านที่เราเจอกันที่อสมท
ครับ ครับผม
ต่างกันขนาดไหน
ก็ต่างกันตรงที่เมื่อก่อนคือเราก็ทำงานปกติด้วยความชอบธรรมดาแต่วันนี้ทุกวันนี้ต้องทำงานเป็นมืออาชีพขึ้น
อืม อืม อืม
ความชัดเจนความไวความเร็ว
อืม
ตรงต่อเวลาแล้วก็
อืม
การที่ทำอะไรให้มันมีเหมือนมีการวางแผนก่อนเพราะว่าแต่ละวันเราไม่ได้ทำงานแค่อันเดียวไม่ได้แค่ร้องเพลงบางวันมีถ่ายละครบางวันมีถ่ายโฆษณาบางวันมีงานอย่างอื่นเป็นงานอีเวนต์ซึ่ง
ครับ อืม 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 อืม
แต่ละงานมันแตกต่างกันเยอะมาก
อืม
ครับเรามีการทำการบ้านก่อนไปงานอีกครับ
คือวางแผนว่าวันนี้เราจะไป1 2 3ไปไหนก่อน
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วเราจะเดินทางยังไง
ใช่เดินทางยังไงใส่ชุดยังไง
เออ
บริหารเวลายังไงให้ไปทันเวลาในที่ที่สองแล้วก็ที่ที่สาม
เออ เคยมีงานแน่นสุดกี่งานต่อหนึ่งวัน
หก
หก
หกงาน
เดี๋ยวนะหกงานนี้หยุดที่ไหนบ้าง
ก็ เป็นงานเช้า7 โมงเช้าเช้าตรู่
อ่า
ไปต่องานเที่ยง
อืม
งานเที่ยงงานเที่ยงเสร็จปั๊บต่องานบ่ายสาม
อืม
บ่ายสามงาน1 ทุ่ม
อืม
1 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วก็ปิดท้ายเที่ยงคืน
อันนี้คืออยู่ในละแวกจังหวัดใกล้ๆกันหรือว่า
ไม่ไกลเลยฮะ ชลบุรีกรุงเทพ
อืม
นครปฐม
เออ
ก็ไม่ไกลไม่ไกลมากแต่ก็ยังได้อยู่แต่ก็คือวิ่งกันมานะครับในกรุงเทพอย่างเงี้ย
ก็ยังโอเคก็ยังโอเค อืม แล้วอย่างนี้เอาเวลาที่ไหนพักผ่อนวะคือแบบว่าเดินทางวันนี้สมมติวันนี้ตอนเช้า
ครับ
อาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วต้องเข้ามาในกรุงเทพแล้วต้องออกไปอีกพักผ่อนตรงไหนเวลาไหนไปพักผ่อน
ในรถตู้เลยครับรถตู้ผมจะมีแบบว่า ปกติเขาจะมีเบาะแบบ VIP
อ่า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 
แต่ผมเอาเบาะ
ออกหมด
เอาออกหมดแล้วก็ให้พ่อตีเหมือนแคร่ครับแคร่อีสาน
เออเออเออ
แล้วก็เอาเสื่ออีสานมาปูมีหมอน
อืม อืม
มีหมอนข้างมีผ้าห่มคือเป็นบ้านหลังหนึ่งตรงนั้นเลย
เฮ้ยทำไมไม่เอาออกให้หมดแล้วแค่ก็ไม่ต้องเอาแล้วปูพื้นเป็นเตียงนอนแล้วนอนเลยอะ
มันจะสั่นไปครับ <laughs> ใกล้ล้อไปมันจะ ก็เลยเอาตรงนั้นจะนอนตรงนั้นครับแล้วก็วางแผนการนอนคือจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็คือเราอาศัยงีบตรงนั้นครับ
อืม อืม
ครับ
ก็คือหยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บไป
ใช่ใช่ใช่ครับ ทีละชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดีครับ
เออ แล้วมีแบบตื่นขึ้นมาแบบเบลอร์ไหมแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องทำอะไรต่อเดี๋ยวฉันหยุดที่ไหนฉันอะไรเงี้ย
อ๋อครับมีครับมีบ่อยแล้วก็ บางวันจะไปเจองานอีเวนต์แล้วก็ต้องพูดชื่อของแบรนด์ต่างๆนี่ผมจะเป็นบ่อยมาก
อืม เออเออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
แล้วก็หลังๆก็เลยเลือกวิธีการใหม่เอาวันนี้เรามางานอะไร
อ๋อ
ให้คนหน้าเวทีเป็นคนพูดเราไม่กล้าพูดเองเพราะว่าบางครั้งความคือสมองเราจำจดจำเอาแบรนด์นี้มาแล้วก็มาพูดแบรนด์นี้เคย
อ่า อืม เดี๋ยวนะนี่ออกอีเวนต์บ่อย
อีเวนต์ก็พอมีครับ
นี่ใกล้จะเป็นอ้ำพัชราภาพวกหรือว่าพวกดาราพวกนั้นแล้วดิที่วันหนึ่งวิ่งอีเวนต์
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับแต่ว่า ก็มีใกล้ไม่ใช่ไม่ใกล้ใกล้เคียงไม่ได้ความเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับใกล้เคียงคือมีเหตุการณ์ที่เหมือนกันก็คือ
อืม อ่า อ่า
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ คือวิ่งงานไม่ทันแล้วในกรุงเทพมันเหลือเวลา30นาที
เออ เออ
เหลือเวลา20นาทีมอเตอร์ไซค์
อ่า
หัวนี่แบบ ไม่เป็นทรงอะรถตู้ไปที่หลัง
ก็คือไปจัดทรงที่นู่นทำอะไรที่นู่น
ไปจากทรงที่นู่นบางครั้งก็วิ่งใส่งานไปเลยครับ
เฮ้ยแต่พี่ไม่ค่อยเห็นก้องออกงานอีเวนต์นะถ้าเกิดพูดกัน
ครับ ไม่ผมไม่ค่อยอันนี้มากกว่า
แต่อีเวนต์เราไปอีเวนต์ที่เป็นร้องเพลง
ครับ
เราไม่ได้เป็นอีเวนต์เหมือนดาราที่ไปให้ข่าวนะให้ลูก
อ๋อมีครับมีอีเวนต์อย่างนั้นก็มีเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานของ AIS
อืม อืมอืม
แต่ว่าผมไม่โพสต์
อ๋ออืม
มันก็เลยไม่ค่อยเห็นพี่น้องก็เลยไม่ค่อยเห็น งานผมไปอย่างนั้นจะบ่อยมากการโชว์ตัวแป๊บๆไปบ่อย
อืม อืม ก็คือไปโผล่หน้าว่าอ้าวก้องห้วยไร่มาแล้วนะก้องกับงาน
ครับมา
AIS
ใช่กล้องกับเจมส์จีกล้องกับแต้วไปเงี้ยแต่ว่าเราปิด
โปรโมชั่นนี้นี่นี่เออ เออ ก็คือตอนนี้เราก็ก้าวไปอยู่กับพวกเขาละ
ก็ถือว่าก้าวไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ยังค่อยมีงานเรื่อยๆครับเป็นงานแบบนั้นนะครับ
อืม อ่ะมาถามเรื่องงานอย่างอื่นนอกจากร้องเพลงแล้วตอนนี้เห็นบอกมีละคร
ครับ มีละครครับ
ละครนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วบทบาทของเราเป็นอะไร
บทละครตอนนี้ปิดกล้องแล้วครับปิดกล้องแล้วเป็นละครทางช่อง3 นางฟ้าอสูร
อืม ครับ อืม
ครับซึ่งก็เล่นกับพ่อเปียก
อืมอืมอืม
เป็นผู้กำกับพ่อเปียก แล้วทีเนี้ยบทบาทของผมคือก็ด้วยความเป็นก้องเลยแหละ
อืม
เป็นพระเอกคู่สอง
ครับ
พระเอกคู่สองคู่กับนางเอกซึ่งเป็นนางเอกลิเกครับชีวิตก็เป็น
อืม
วัยรุ่นธรรมดาทั่วไปที่ทำอะไรทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีทั้งร้องเพลง
อืม อืม อืม
เล่นลิเก
ลิเก
เชิดสิงโต
อืม
มีหมดมีทั้งดราม่ามี comedy อะไรอยู่ในละครเรื่องเดียวสนุกสนุกครับ
อืม อืม
แรกๆก็ตกใจว่าจะทำได้ไหมทำไปทำมาก็ชอบชอบ
เออ เออแล้วพอมาพูดถึงพอมาชอบอย่างนี้ความรู้สึกเวลาเราได้เล่นละครกับเล่นก่อนหน้านี้เราเล่น
ครับ
MV ไงเป็นพระเอกความแตกต่างมันมีมากไหม
ครับ ครับ คนละเรื่องเลยฮะ
ยังไงบ้าง
ละครนี่คือมันไม่ได้แค่3 มิติ 4 5 6 7 8ทั้ง ความรู้สึกแค่ด้านข้างเราก็ทำให้เขาต้องทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังเศร้า
อืม
ถ้ามองจากด้านข้าง ถึงแม้เห็นไม่เห็นหน้าก็ต้องอากัปกิริยาของมือทุกอย่าง
อืม
ร่างกายทั้งหมด MV
อืม
เราเล่นเหมือนเราเล่นกับคนเดียว
อ่า
ผ่านก็คือผ่านไม่ผ่านเราก็ทำเราใหม่แต่ละครเราต้องเข้าฉากกับคนหลายๆคน
อ่า อ่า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 
ถ้าเกิดว่าพลาดที่เราปั๊บหรือคนอื่นพลาด
อืม
ก็ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่ซึ่งความยาก
อืม
มีกว่ากันเยอะครับ
แล้วเราจะได้ดูละครเรื่องนี้ประมาณเมื่อไหร่ฮะก้อง
ก็ถ้าเกิดว่าไม่คาดเคลื่อนเนี่ยก็น่าจะประมาณปีนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็
ภายในปีนี้ก็คือรอคิว
ตัดต่อใช่ใช่ครับ
on air อยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ครับตอนนี้ก็ตัดต่อไปแล้วตอนสองตอนให้ส่งทางช่องไปแล้วครับ
อ่ะพูดถึง
ครับ
งานเยอะกันไปละการพักผ่อน
ครับ
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าก้องไม่สบายก็ไม่สบายก็บ่อยเสียงเสริงก็หายจนถึงขั้นวันนั้นที่เราไปเจอกันประมาณต้นปี
ครับผม ใช่ใช่ครับ ครับ
ก้องเสียงแทบไม่มีเลย
ครับผม
ดูแลไปหาหมอบ้างหรือเปล่าดูแลรักษายังไงจนมันกลับมาได้ถึงขนาดนี้
ครับก็ มีไปหาคุณหมอทานยาแล้วก็มีผ่อนหนักผ่อนเบาครับเพราะว่าผมเวลาผมเล่นคอนเสิร์ตผมจะเต็มที่มาก
อืม อืม อืม
พอเต็มที่เข้ามันก็จะด้วยเสียงก็จะไปแล้ว
อืม
แล้วก็ร่างกายก็เริ่มจะไม่ไหวเราก็มีผ่อนเบาให้แบบว่าเหมือนร้องเพลงช้าซะเพลงช้าซะเยอะหน่อยงานนี้เพื่อจะเหมือนเป็นการพักผ่อนไปในตัว
อืม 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 อืม
ครับ
คือแทนที่จะใช้เสียงหรือใช้แรงในการเต้นโดดไปโดดมามันก็ใช้น้อยลง
ใช่ ครับ ใช่น้อยลงครับ
โอ
ผ่อนหนัก้ผ่อนเบาพอมีผ่อนหนักผ่อนเบามันก็กลายเป็นการออกกำลังกายไม่ใช่เป็นการแบบว่าเหมือนหักโหมร่างกาย
อืม อืม
ครับมันก็เลยร่างกายก็อาจจะมองดูผอมครับจริงๆแล้วแข็งแรงนะครับแข็งแรงกล้ามเนื้อเริ่มมีกล้ามเนื้อเริ่มมีอะไรขึ้น
อืม ต้องหาใครมาจับไหมว่ามันแน่นจริงหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้พี่ยิ่งวนเวียนวนเวียนอยู่แต่เรื่องเนี้ย
ไม่หาสาวๆสิ
ครับ อ๋อครับสาว
เออ
มาเลย
เรื่องนั้นปล่อยให้มันเป็นข่าวของช่องอื่นไป
โอเค
เออช่องไหนเล่นก็ปล่อยเขาไปเออพี่เข้าใจเอง
ครับผม ครับครับผมเฮ้ยเข้าใจเองอ๋อเข้าใจพี่เข้าใจผมอ๋อโอเคโอเค
เข้าใจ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 คือเข้าใจถึงความปวดหัวว่าเฮ้ยเวลามันมีข่าวมันเป็นยังไง
ครับ ใช่ ใช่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 ครับ
กว่าที่เราจะแก้ข่าว
ใช่ครับ
อืม แต่เราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยคุยกันแล้ว
ครับผมก็คุยกันแล้วครับ
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเป็นแค่การสนุกสนุก
สนุกสนานครับ
เอออย่าไปคิดเป็นจริงเป็นจังนะ
ครับผม
ชีวิตเราเปลี่ยนไปถึงขนาดไหนจากวันที่เราเจอกันตอน2ล้านวิว
ครับ
กับ100ล้านวิว
อย่ามองว่าทำไมคุณก้องห้วยไร่ทำไมก้องราชจำปาทำไมโชคดีจัง
อ่า
ทำเพลงขึ้นมาเพลงเดียว
อ่าอ่า
ฟลุกดังมีชื่อเสียงขึ้นมามีชีวิตที่สุขสบาย
อืม
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชื่นชอบมีแต่คนรักอยากจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
อ่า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 
เราก็เที่ยวเตร่ไปสิ
อืม
เต้นไปสิ
อืม
วันหนึ่งเราเกิดอารมณ์ สุนทรีมาทำเพลงก็เพลงหนึ่งดังมาก็ดังเหมือนก้องห้วยไร่ คิดผิดมาก